ทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวมลบ้านเวียงอีกแล้วทุกคน มื้อนี้นั่นอยู่เฮือนทุกคนเอ้ย บ่ได้ไปซิเลย อ้ายข้อยไปก้านเมื่อคืนนี้นะ ได้หนูตัวหนึ่ง ได้หนูแล้วก็ไปก้านแล้วก็ได้หนู แล้วก็ได้อันแมงเข้าโคบ่ ก่อนสิไปเบิ่งไปฮับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮ้อสาวมลแหน่เด้อทุกคนเด้อ สำหรับอันคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮ้อสาวมลแหน่เด้อ หนูพุกทุกคนเอ้ย คือสิแม่นหญิง อ้าว โห ขาดละ ได้หนูกับอันได้แมงเข้าโค ข้อยก็อยู่เฮ็ดกินเลย พ่อแม่ข้อยน่ะไปไฮ่แล้ว เหลือแต่ข้อยกับอ้ายแล้วก็ตาโน่อยู่เฮือน เดี๋ยวข้อยสิลกขนหนูก่อน ข้อยสิลกขนหนูก่อนทุกคนเอ้ย ลกจั่งไปจี้ ไฟไหม้แน่ คืนไป ลกก็มีออกไปเลย จี้ก็จะมันขีด ตอนนี้ก็คนหลั่งไปไฮ่ไปสวนขนาดทุกคนเอ้ย เพราะว่าอันอีก 2-3 มื้อก็บ่ได้ไปอะนะ ฮอดสงกรานต์แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้ไปไฮ่ไปสวน ย้านล่มฝนเลย เดี๋ยวนี้เขาก็ไปจอบไฮ่จอบสวน ลกแล้วก็มีคนน้อยนะ ไปจี้อะ ลกออกมันเบิดอะ จี้หนูปิ้ง ปิ้งหนูกับอัน อยู่โคแม่งเขาโคนั่น ไปก้านมันขึ้นก็ได้ ข้อยน่ะ รู้จักว่ามันละมี ข้อยบ่เคยไปก้านจักเทื่อ คันถ้านั้นก็ข้อยมีแต่ไปขุดทุกคน บ่ได้เคยไปก้าน แต่อ้ายข้อยไปก้านนะ เพราะว่าอยู่แคมนาหั้นมันมีสองกก มีสองกกแล้วบัดนี้นะ ไปเยื่องแล้วแบบ ไปไต่ไฟเยื่องเบิ่งแล้ว เห็นกำลังกินอยู่หั้นนะ ก็เลยเอา เลยเพิ่นก็เลยก้านเลย ຂ້ອຍກໍຂູດໜູກ່ອນ ນີ້ ງາມຂະໜາດທຸກຄົນເອີຍ. ອັນ ມີພີ່ນ້ອງອັນ ຊອຍມັນຕົ້ນທຸກຄົນເອີຍ ເພາະວ່າຊື້ມາ ຂຸດມາ ຂຸດມາວ່າຈະຂາຍເປັນຫູລະ ຂາຍດິບຫັ້ນນະ ແລ້ວເຂົາປິດແລ້ວ ຕອນນັ້ນຖາມນະວ່າ ຍັງມີທັນໄດ້ປິດວ່າ ຍັງເອົາຢູ່ ຂຸດມາເຮີກໍເອົາ ມາເຂົາຂຸດມາແລ້ວກໍເຂົາປິດແລ້ວ ພວກງານອັນແບບແມ່ຄ້າເຂົາຢ່າຊື້ແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ຢູ່ຮອດສົງການແລ້ວເຂົາຢ່າຊື້ ແລ້ວບັດນີ້ລະເຂົາມາຊອຍມັນຕົ້ນ ມາຊອຍມັນຕົ້ນ ແລ້ວບັດນີ້ລະໂຮງຊອຍມັນຕັດມືບໍ່ ຫຼືແນວເລີຍນີ້ລະ ຂ້ອຍກໍບໍ່ຈັກນຳເຂົາ ເຂົາມາບອກ. ໂຄໜູກ່ອນ ໜູກໍຫົວຂາດແລ້ວ ປືນຍິງໄວ້ເລີຍ ປືນກັບປືນລົ້ມ ໃຊ້ປືນລົ້ມ. ມີປາ ມີປາກໍມີເຮົາໄປເລີຍທຸກຄົນ. ໄດ້ກິນຂອງແຊບແລ້ວນີ້. ໄດ້ກິນໜູ ບໍ່ໄດ້ກິນແຕ່ເຫິງລະ ແມ່ນບໍ່ ບໍ່ໄດ້ກິນເປັນ 2 ເດືອນແລ້ວບໍ່ ໜູ. ຂາດທຸກຄົນເອີຍ ແລ້ວຈະໄປເບິ່ງ ຢ້ານໄປເລີຍ ກິນໜູກ່ອນ ເຮົາກໍຊິຍ່າງ ເຂົາເລີຍຊິປີ້ງໜູ ນີ້ກໍແມງເຂົ້າຄູ່ ໂຕໃຫຍ່ເນາະ. ຂ້ອຍໂຄ່ແລ້ວ ແລ້ວກະຊື້ເອີບກ່ອນ ຊື້ເກືອແປ້ງນົວ. ປີ້ງ ມັນມີເພື່ອກິນດອກທຸກຄົນເອີຍ ປີ້ງນີ້ກະມີແຕ່ກະໂໜ ຢູ່ອັນຜັກຄູຜັດແມ່ກໍມີຢູ່ ແມ່ວ່າປີ້ງເອົາໂລດວ່າ ປີ້ງໃຫ້ຕາໂໜ.
หนีบหนูก็ยังมีเป็นละ หนีบไปทื่อ เขาลิ้นสงกรานต์แล้ว ผู้ลิ้นก็ลิ้นแล้วแต่ทางค่อยเสียทะละลิ้น สงกรานต์ก็คือเลยมีโมนมีซื้นไปเลยเนาะ ตับหนูนี่ค่ะ แล้วแล้วทุกคนเลย ปิ้ง ค่อยสิปิ้งปลาไว้นี่แต่ค่ะค่อยสิมาล้างแมงข้าวโค ค่อยล้างให้หลายน้ำแล้ว แมงข้าวโคทุกคน ตัวใหญ่เห็นไหม ไปคุดนี่คือสีโมน แกะกาบออกแกะออกแบบนี้ ได้กินอาหารแซ่บๆ จะตัวขาวๆถึงมาแกะออกเลย ตัวใหญ่มันเนาะไปคุดสึก คักขนาดแล้วนี่ เอ้ามาห้องเลย น้อยน้อย หมาก็เยอะเห่าทุกคนเลย จักมีเพิ่มมีก็เห่า สไตล์ของ โคก่อนทุกคนเลย หรือมาฟดกันจะหน่อย หม้อเริ่มฟดแล้วทุกคน จวดจวด ฟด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  ก็จะแซ่บละ โคจุน้ำแห้งพอแล้วค่อยกัน น้ำแห้งกะสุกเลยจังปรุง เป็นน้ำสีดำๆทุกคน เบิ่งดูค่ะ ปลา แม่งอันนี้นะเนาะ แม่งข้าวโพดนะเป็นน้ำดำๆทุกคนเลย ถูก เมื่อแล้ววงนี้ก็ได้ ก็เป็นเนี่ยนะ ออกสีแล้วทุกคนเอ้ยบัดนี้สุก เบิ่งบัดสุก ผู้วงค่อยก็ยังเป็นสีนะ น้ำเริ่มแห้งละ ตอนนี้ก็สุกละ หม้อค่อยก็เป็นสีดำเลยทุกคนเลย เดี๋ยวค่อยซิมมันก่อน ซิมสองตัว แซ่บอยู่ ค่อยปรุงก่อนไหม ตอนนี้ค่อยกะ ตักแล้วล่ะ ตักหมดเลยทุกคนเอ้ย ได้หลาย เดี๋ยวค่อยเอาหนูมาซื้อก่อน ปูแมงข้าวโคหรือแมงขนุน กับปิ้งหนู ว่าจะแซ่บหรือปิ้งหนู แซ่บ แซ่บ ตอนนี้ค่อยกันแล้วล่ะเจียวค่อยก็ค่อยเห็น แม่เขาไปเลยตำเสื้อจะเอิงน้อย ยกไปกินเลยทุกคนเลย ตอนนี้ก็ย่อมาแล้วเลยทุกคนเลย ดูทรายค่อยก็ เยอะเวลาเยอะขาหนูวะแต่หนูจะกินขาหนูทุกคนเลย ไม่ได้กินแต่หึงแล้วฝุ่นฝุ่น มาดฝุ่นฝุ่น ฝุ่น เอ้าความ ตอนนี้กำลังกินทุกคน เอาข้าวนี่ เอากินกับข้าวแล้วว่ะบ่าวนี่ คือคอยปอนเลยทุกคนเลย มาเด้อทุกคนมากินข้าวน้ำสมุนเด้อ
อันนี้แล้วนอนบักแต่ง
มื้อนี้ก็กินกับลูกชายทุกคนเอ้ยเพราะว่า แม่ค่อยนะไปจอบโซนมันแล้วมื้ออื่นนี่บิได้ไปมื้ออื่นนะเพราะว่าเริ่มสงกรานต์แล้วแม่ค่อยละยังบิได้ไปมื้ออื่นนะ ก็เลยอันมื้อนี้นะได้โอกาสไปจอบโซนกับพ่อว่ะ พ่อนั่นอยู่เฮิรนกับตาโน่คือเก้า อยู่สองไม่รู้คือเก้า
น่ะ lu tam yu de
อยู่สองไม่รู้ชื่อบ่คักพุ่นนะ
boga lu tam yu de no
ว่ายังมีแจ้งอยู่ทุกคนเอ้ยอ่ะเจ้ากัดกินโลด ตาโน่กินทุกคน กินไปแต่แซ่บคัก
บ่มือดำจ้าบ่
อ้าวตีมือดำค่อยแล้ว อ่ะเอาข้าวเขาเนี่ย ตอนนู้นนะคะก็ดีไข่ก็เลยกินข้าวที่แซ่บทุกคนเลย
แม่
เอาข้าวให้น้ำน้อยนึงก็ยังดี นะ
ก็ดำหมด
โคแมงขนูน แซ่บแซ่บ แซ่บผัก แซ่บปะล่ะ แซ่บอันนู้นว่าแซ่บ จะจับหนู จับหนู แต่อันแซ่บแซ่บเนาะ จะได้จะกินชมไม่รู้ทุกคนเลย นี่จะเนี่ยแซ่บ อ่ะเด้อทุกคนเด้อ
แล้วไปกินข้าว
จะเนี่ยส่วนข้าวทุนว้าวยังมีข้องอยู่แค่เยอะออกแล้วแค่คลอดแล้ว6 ปีไป แค่เยอะเป็นแค่ใหม่ละ แต่คนนั้นยังมีหูความเปื่อยอยู่ เพราะว่า ประมาณ6 เดือนป่ายจะโน่นนะ แค่ป่งขึ้นมา บัดนี้ก็คือแค่นั้นมันรอดแล้วมันเยอะออกแล้ว แต่ยังมีทัดได้มือเอาออกอยู่ มือเลิกก็ยันเจ็บมือเลิกก็ยันเจ็บพอดีแล้วลูกมันจะขึ้นมา แซ่บคักขนาด ลูกชายคอยกิน แซ่บละ กินชงไม่รู้บิแซ่บปะเลือ
มากินกระดูกนั่น
ติดเหี่ยวแม่ง อ้าว ดูค่ะไปอยู่เบิ่ง เบิ้ง มาละ กินแล้วก็นูติ้งแค่ทุกคนเลย จากแม่นทุกคน แซ่บค่ะ แซ่บสุดยอดเลย มันขนุนไข่เหรอ มันจะตัวไข่ไข่ ตัวเลือกกับไข่ตัวเลือกกับไข่ ผู้บ่าวกินหนู แม่นบอก เจ้านะ เป็นผู้บ่าวกินหนู
ไม่ชอบมากเลย
นะพี่แม่
ไม่น่ากินเลย
ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วแล้วทุกคนเอ้ยพอดีกินข้าวยานะนั่งดีๆล่ะนั่งพี่นะ กินข้าวยาละ แซ่บบอกินข้าวนะ
แซ่บ
แซ่บแต่นัวสิเลือกแค้วจ้ะนะ เป็นแค้วแม่งเลยแค้วก็ยังร้อนอีกทุกคนเอ้ย ยังแค่ได้หูความไปซ้ำแค้วร้อนก่อนละ กินบ่อนี้นะ นี่เนี่ยชื้อแต่มือบุญพุ่น มันอยากไปจะกินละ ไปซื้อมือบุญมานับปอดบ้านนี้นะไปแล้วก็ซื้อมาเฮ้อ ซื้อไปตะโน่กินเบื้องทุกท่าน หอมเนาะ
น้องเรียกมันมาเป็นกินยาก
มันยังแซ่บอยู่ถือว่านี่
น้อยเยอะ
ค่ะ ค่อยซื้อแบบนี้เรามาหือตะโน่นะ มีจ้างอันจื้อ แบบว่าน่าสบายเลย ใช่ปะ
ใช่
ค่ะ คลิปนี้ก็เอาช่ำนี้ก็เด้อทุกคนเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เขาเบิ่งและรับชมช่องอัน สาวมลบ้านเวียงนะครับไว้คลิปหน้าพอเดี๋ยวใหม่เด้อทุกคนบาย บายทุกคน